สวัสดีพี่น้องพบพ้อกับช่องบ่าวชัยคือเก่าคือเดิมพี่น้องสบายดีตอน เช้าๆพี่น้องมื้อนี้ โอ้ฝนตกเมื่อคืนนี้พี่น้องบรรยากาศหลังฝนตกท้องฟ้าก็ ยังครึ้มอยู่พี่น้องแต่ว่าคันแดดออกเลยนะ เป็นลากระปอมเนี่ยก็ได้หลายอยู่แล้วพี่น้อง ตอนนี้ยังอยู่เทิงเฮือนอยู่พี่น้อง บรรยากาศ เงียบเหงา บ่แม่นนี่ สดชื่นแจ่มใสพี่น้อง โอ้มาขายหยังน้อบัดนี้เตาก็มีอยู่ ปล่อยงัวปล่อย ออกจากคอกพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มแล้วบ่ายแล้วซ้ำนี่เจ็ดโมง ปลายๆ อืมพี่น้องแสงตะเวน กำลังขึ้นพี่น้องบ่ สวยมากเลยพี่น้อง ตอนนี้เรายังอยู่เฮือนจะสั้นเลยพี่น้องมื้อนี้ยังบ่มีโปรแกรมเลยแต่ว่า นี่แหละงามอะไรพี่น้องอืม ใกล้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อีกมื้อหนึ่งบอก ก็เป็นสิบสี่กุมภาวันเดือนปี เดือนแหมแห่งความรักอ๋อ จังใดกับคนที่มีความฮักก็ ขอให้สุขสมหวังเด้อเจอซอดอกไม้ซอใหญ่แม่เฮาก็เนาะบ่มี ความฮักก็ได้ อืมพื้นที่เฮา บริเวณ เฮือนนะก็โอ้ยรถ อันนี้สิเป็นรถ น้องสาว แม่คำแพง คำพา อยู่เฮือนอยู่ซานคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ยังบ่ทันได้มีโปรแกรมแล้วก็ มี เอฟ ซี ว่าให้รีวิว รองเท้าหลานชายที่ว่ามันขาดไปก็เจอแล้วเนาะมื้อนี้ ยังบ่ทันได้ไปโรงเรียนหลานชายก็ เพราะว่า มื้อนี้แหล้วเซ็งพักเรียนแล้วแล้วก็มื้อนี้สิไปพักประมาณอาทิตย์กว่าๆนี่แหละพี่น้อง ขออนุญาต มันเป็นจั่งใด ได้หยิบใหม่
หยิบไปหยิบมาแล้วเนาะตอนนั้นมันขาดในนี่เนาะแล้วก็ไป
หยิบจนทั่ว
หยิบไปเลย
อันนี้นะแป๊บเดียวหยิบแป๊บเดียวหยิบอันนี้นะพี่น้อง ยี่ห้ออิหยังนี่
อันนี้พูม่า
พูม่า
อืม
ราคา
อันเนี้ยคู่พันหนึ่งเนาะสั่งแต่สวรรค์ค่าส่งก็
โอ้พันหนึ่ง บ้า โธ่
ร้อยหนึ่งตัวค่าส่ง
สั่งมาแต่สวรรค์เอาแต่บ้านอัน บ่าวไซหาสวรรค์ก็ไกลเติบ แป๊บเดียวยิบแป๊บเดียวยิบบ่พื้นมันก็คือว่าแล้วนี่ ชมราคาโอ้บางๆนึงอันนี้นะ อันนี้นะให้เขายิบมาใหม่เลยเนี่ยแม่นบ่
อืม
อ้อมแบบนี้เลย ค่ายิบก็ตกอยู่ประมาณ สองหมื่นห้า เงินกีบเลยพี่น้องว่าแม่นว่าสองหมื่นห้าเงินบาท บ่ฮอดร้อยดอกเนาะ บ่ฮอดเนาะฮอดบ่
บ่ บ่ฮอด
เพอเดี๋ยวนี้เงินมันอันนั้นเด้มันมันสามสิบสามผู้บ่จักร้อยหนึ่ง คันยิบก็ดูดีคันบ่ยิบก็ แต่ว่าสภาพมันก็ให้ ก็ยังใช้ได้อยู่ พอได้ไปวอร์มเล่นอันนี้เขาลงสนามจริงก็อีกคู่หนึ่ง บางอะลีอันนี้นะ เกือบบ่ได้ซักบ่ได้เช็ดโอ้โหยามใส่จั่งใส่ พูม่าปานซื้อปานห้อย
<chuckles>
ห้อยพูม่า เป็นจั่งใดความรู้สึกได้อันใหม่
ดีใจแหล้วเนาะ
ตื่นเต้นเนาะนอนบ่หลับพู้นแหล้วเนาะ บ่ได้คิดได้ฝันว่าสิมี ตัวนี้ก็สิใส่ไปอันนั้นแหล้วบัดนี้เนาะ
ใส่ตลอด ใส่คือเก่า
ใส่ไปอันแต่ว่ามันไปไปลางเทื่อก็เอาไปสองบ่ สองคู่ลางเทื่อมันบ่ทันลืมคู่นั้น เพราะว่าคู่ใหม่มันดูมันยังอันน่ะหูดูมันยังยาวบ่
อืม
มันแล่นผัดวิ่งผัดบ่เต็มที่ปานใด เอาล่ะพี่น้องยาวต่อ อาหารเช้า ปิ้งนกเราไปล่าเมื่อคืน นกกระปูดบ่
นกกระปู
นกกระปูดกับนกสารพัด ตอนนี้ย่างก่อน อ่าเจ้าปิ้งก็ยามเช้าๆพี่น้อง
ยากแล้วเนี่ย
รับรองว่าถึงใจแน่นอน อันนี้ก็สิเป็นแกงหน่อไม้พอดีแล้วปิ้งกินกับแกงหน่อไม้ ปิ้งก้อยใส่หอมหลายๆก็ กินหยังมันบ่ทันสุก
บ่ทันชุกลูกบ่ทันชุก
เบิ่งด้านหนึ่ง อืมโธ่
มันยังมีชุก
โอ้ ยกินก็จะกินหลอยมันยังบ่สุก
เออชุก
โอ้ยลูกเขามันนี่มาเป็นแบบนี้เนาะ
เอ้า กินดิบบ่
ไว้ บ่ทันสุกก็อยากกินหลานข้อยก็ได้ กินจั่งใดมันบ่ทันสุก เจ้าก็ให้มันสุกก่อน
โอ้
แต่มันว่าแกงมันก็คักแล้วเนาะลวกอ้อมใส่ผักหลายๆ แต่ว่าเราสิเฮ็ดเมนูแบบลาบก้อยซอยแซ่บ
โอ้ยมันผักอะ
หาเอาใหม่ดิ
หอมค่ะฮะเอาให้ มาเกาะซองหน่วยฮะตู้นี่
มีดมีเหี้ยวบ่
ผ้าน้อยก็ห้างละแหกละใจเอาไป ผ้าผู้สึก
ซื้อมีดอันพุ่นโลงๆมาหนาๆ
มีอีโต้แล้วอะไรไม่ซื้อก็มันมีได้ซื้อ ตอนนี้ซื้อ ขอได้ซื้อตอนเป็นก็เลย ห้าเขียว ไม่ซื้อ
อืมเสียงผักว่าแม่นลาบซี้น
เนี่ยฮะ
บดให้มันละเอียดก่อนพี่น้อง มันบ่หลายเราต้องเฮ็ดให้มันน้อยๆมันจั่งได้กินกันแบบคู่คน นกตัวเดียวอิ่มทั้งครอบครัว อาหารเช้าก็บ่เช้าแล้วตอนนี้มันแปดโมงแล้วบ่จ๊ะ ใกล้แล้วแล้ว เริ่มสิหิวข้าวแล้ว ปรุงแล้วพี่น้องใส่หอม ตอนนี้กำลังปรุงอาหารเช้าก็บ่เช้าดอกแปดโมงแล้วใส่หมากพริกเข้าไปจักหน่อยให้มัน สดชื่น
ใส่ใส่ปลาแดกสดเลยวะ
ฮะ
อยู่ต้มอ่ะ
บ่มีอันนั้นก็ได้ ยั่วๆแป้งนัว ก้อยหอมอันนี้นะ
ก่อยหางพัก
อืมบ่แม่นดอกก้อยกระป๋อมดอก
ก่อยหางพัก
ก้อยหั่งผัก ผักหลายเน้นผัก อาหารบ่หลายเราต้องเน้นผัก อื้อหือ เนี่ยบีบมะกอกซะนี่ก็ หอมหวนๆแล้วนะนี่ บีบมะกอกซะนี่ก็หวนๆๆแล้วเบิ่ พริกลงไปยั่วๆ สูตรเด็ดก็คือมะกอกของเราเฮ็ดส้ม คักกว่าบักนาวอีกนี่ มันใส่มะกอก ถ้ามีมะม่วงน้อยแฮ่งคักแล้ว แต่ว่าปีนี้ยังมะม่วงบ่เป็น แปลกคือกัน ฝนก็ตกก็พอกระเทิน คนคนคนให้มันละเอียดมาได้หลายขนาดเนาะ บัดอันนั้นแหละบ่แม่นน้อยได้น้อยเด้อนี่เต็มกะละมัง อืม
มีจัก
ใช่แล้วบ่ปลาร้า
ในตัวนกสเกอร์เลย
อืม
เชิญ
น้อยเดียวคือว่าโตนอันตัวเดียว มาได้ละปลาทอ เต็มกะละมัง พร้อมเสิร์ฟแล้วจะหน่อยก็ อืม
ชิมมึงชิมมึง
<coughs> ซีมตัวเอาไปเฮ็ดก็ได้ มันก็แซ่บคือเก่าแล้วเดี๋ยวนี้นะ หาอยู่ตักแล้ว ดันรถ
งั้นบ่
ไม่ดันรถแล้วหิวข้าวแล้วตอนนี้นะ มันแปดโมงแล้ว ตักเลย พร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้องอาหารเช้า เสียแต่ว่าผักเราบ่ได้โอ้น้ำล้น หน้าตาแบบนี้แหละอาหารแซ่บอยู่แล้วนี่นะ อือหือมาพี่น้องมากินข้าวนำกันพี่น้อง อ่ะก็สิได้ ปิดกันนะพี่น้องจะได้กินข้าวก่อนจังได๋ก็ขอขอบมกขอบใจเนาะ เข้าเบิ่งมาชมช่องบ่าวชัยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยพี่น้อง ปั้นข้าวเช้าก่อน ไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี